ยิง ad แล้วแต่ว่าทำไมมีแต่คนกดไลค์ไม่มีคนแบบมาคอมมงคอมเมนต์หรืออะไรอย่างนี้เลยเฮ้ยเราทำถูกวิธีเรามาถูกทางหรือเปล่านะคะทีนี้จะยกตัวอย่างง่ายๆเนาะกับไอ้นี่ไอ้แมวกวักตัวนี้นะคะซึ่งแมวกวักตัวนี้เนี่ยติน่าได้มาจากญี่ปุ่นนะคะตอนนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้ไปญี่ปุ่นหรอกไปลงสนามบินเขาต่อเครื่องเฉยๆนะแต่ว่าถ้าใครเคยไปสนามบินญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีอีตัวเนี้ยวางอยู่ทุกมุมเลยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเห็นอีแมวกวักตัวเนี้ยครั้งที่หนึ่งเราอาจจะยังไม่ตัดสินใจซื้ออ่าโอเคแล้วก็อาจจะเดินผ่านแล้วก็จะเดินไปดูช็อกโกแลตไปดูตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมแล้วก็เดินเดินเดินไปเรื่อยๆแต่พอเราเห็นครั้งที่สองเราอาจจะรู้สึกว่าอืมจริงๆมันก็น่ารักดีนะอ่าใช่ไหมแต่เราก็อาจจะยังไม่ซื้อใช่ไหมพอเห็นครั้งที่สามอืมจริงๆเนี่ยเราก็เป็นคนทำธุรกิจนะเราก็เป็นคนที่ทำมาค้าขายเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรืออะไรอย่างนี้ถ้าเรามีเอาไว้ติดบ้านอ่าเดี๋ยวมันจะต้องกวักเงินมาจะต้องเรียกเงินมาอ่ะดูราคาหน่อยขอเช็คราคาหน่อยอ่าพอดูราคาเสร็จอ่ะโอเคซื้อก็ได้ติดไว้ติดมือกลับไปเห็นไหมเวลาที่คุณยิง ad ไปก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าสมมติว่าคุณยิง ad ไปแล้วเขาเห็นเพียงแค่ครั้งเดียวเขาอาจจะยังทำไมเขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจซื้อคนที่ทำออนไลน์หรือว่าคนที่เข้ามาขายของออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่คือคิดสั้นคิดแค่ว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่เห็น ad ปุ๊บเขาจะต้องทำไมเขาจะต้องซื้อเลยเขาต้องตัดสินใจเลยหรือถ้าสมมติว่าเขาเห็น ad ปุ๊บเขาจะต้องมาคอมเมนต์ถามจริงจะให้เขาคอมเมนต์อะไร ครูติน่าถามจริงๆถามตรงๆเลยว่าจะให้เขาคอมเมนต์อะไรสมมติว่าเราโพสต์ขายของแกให้เขาเขาคอมเมนต์ว่าอะไรภาพสวยจังเลยค่ะดีจังเลยค่ะหรืออะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรเนี่ยมาให้คอมเมนต์เว้ยโอเคไหมเพราะนั้นหลักการวิธีการนะที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะยิง ad ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำไมใช้เงินได้น้อยที่สุดให้คนเนี่ยมาทำไมด้วยมา engage ด้วยนะคะก็คือการทำคอนเทนต์ที่มันมีความเกี่ยวเนื่องหรือว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณทำนะคะยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่าติน่าขายเนี่ยติน่าขายอีตัวเนี่ยนะติน่าอาจจะไม่ได้โพสต์ขายตรงๆว่านี่นะแมวกวักราคาเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ถามจริงหวังจะให้เขามาคอมเมนต์อะไรใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าติน่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าโอ้ทำยังไงให้คุณขายดีธุรกิจคุณมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยหรืออะไรเงี้ยอ่ะคุณอาจจะต้องมาแบบสายมูนิดหน่อย <laughs> อะไรอย่างงี้แล้วติน่าก็อาจจะบอกว่าติน่านะก็มีมูวันนั้นมีมูวันนี้มูวันนู้นแต่ว่าที่ทำกันให้ติน่ามากที่สุดเนี่ยคืออีเมลตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแต่จริงๆไม่ใช่นะติน่าไม่ใช่สายมูนะติน่าแค่ชอบไปเฉยโอเคว่ามันน่ารักดีโอเคไหมแล้วแบบเออซื้อมาประดับบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณเริ่ม get ไหมพอเขาเข้ามา engage พอเขาเข้ามามีปฏิสัมพันธ์เขาเข้ามากดไลค์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณค่อยทำไมคุณค่อยยิง ad ที่คุณขายของอะไปอีกทีนึงหรือเอาจริงๆคุณอาจจะไม่แทบไม่ต้องแบบยิง ad ภาษาภาษายิง ad เรียกว่า retarget เนาะแต่ว่าเอาจริงๆคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง retarget คนเหล่านั้นเลยก็ได้คุณแค่ทำไมถ้าสมมติว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะคุณเคยเห็นไหมบางคนที่แบบรีวิวเสื้อผ้าเครื่องสำอางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะคนจะทักถามเองในคอมเมนต์ว่าอะไรว่าเราซื้อจากที่ไหนหรือว่าเรามีขายไหมเขาว่าอยากได้สิ่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ad เนี่ยมันก็คืออะไรมันก็คือตัวที่ทำให้คนเนี่ยเห็นโพสต์คุณมากขึ้นแต่ถ้าโพสต์คุณห่วยทำไม ยังไงยังไงมันก็ไม่มีคนมาคอมเมนต์ มันไม่มีคนมากดไลค์ มันไม่มีคนซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องย้อนกลับไปดูนะว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยที่ ad ของคุณมันไม่ได้ผลเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไรนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากรู้เรื่องนี้ให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งการที่เราทำคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยเนาะจริงๆมันก็คืออะไร มันก็คือการทำการตลาดออนไลน์นะคะ ตอนนี้นะคะตีน่าก็มีหนังสืออ่านะคะเป็นคัมภีร์นะคัมภีร์ทำออนไลน์ให้ขายดีแบบครบวงจรนะคะ อันนี้เป็นเล่มหนึ่งนะ เป็นตอนที่หนึ่งนะ เน้นเรื่องของการอะไร เน้นของการเพิ่มลูกค้าใหม่ เน้นเรื่องของการเพิ่มลูกค้าใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณอยากที่จะอ่านตัวอย่างฟรี หรือว่าอยากที่จะสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เนาะ แอดครูทีน่านะคะ ไลน์ แอดครูทีน่าเนาะ คุณก็จะได้คัมภีร์นี้ไปเย้นะ จะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ละค่ะสำหรับวันนี้ ตีน่าก็มีเท่านี้แล้วชอบคลิปนี้พิมพ์มาข้างล่างหน่อยก็ได้ว่าชอบนะ แล้วก็ช่วยฝากกดแชร์นะคะ แล้วก็กดไลค์ติดตามเพจของตีน่าด้วย ถ้าคุณอยากรู้เรื่องของกระบวนการทำออนไลน์ให้ขายดีแบบครบวงจรนะคะสำหรับวันนี้นะคะตีน่าก็มีเท่านี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ